สวัสดีค่ะ ดิฉันวิชญาณี บุญทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้า กาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาญจนบุรี ผู้นำเสนอนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ จากพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช 2562 และเป้าหมายแผนการศึกษาชาติ ที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนนั้น โดยบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนตามบริบทของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการประกอบอาชีพ และทักษะที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ซึ่งสามารถขับเคลื่อนด้วยการพัฒนาครูผู้สอนให้มีสมรรถนะ มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ และหลักสูตรเสริมทักษะที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการด้วยแนวคิดการโค้ชเพื่อพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ในการส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ขึ้นค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการด้วยแนวคิดการโค้ชและเพื่อศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการบริหารจัดการที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้น แนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม มีแนวคิดการโค้ชและการนิเทศโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน รวมถึงทฤษฎีระบบเป็นฐานคิดในการพัฒนา จากการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สังเคราะห์ได้ปัจจัยนำเข้า 3 ประการได้แก่ 1. นโยบายเร่งด่วนของสถานศึกษาและต้นสังกัดที่ส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน 2. สมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของผู้สอน เป็นพื้นฐานในการวางแผนการดำเนินงาน ที่จะพัฒนาครูผู้สอนให้เกิดสมรรถนะตามที่ต้องการ 3. หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นแกนหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เงื่อนไขในการนำรูปแบบไปใช้ให้ประสบความสำเร็จคือ การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในการวางแผนการปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอนที่ชัดเจนนำไปสู่การปฏิบัติได้ ปัจจัยนำเข้าในการบริหาร 3 ประการ จะขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารสถานศึกษา DSLK Model ซึ่งกระบวนการบริหารนี้จะส่งผลให้ครูผู้สอนมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถออกแบบหลักสูตรเสริม เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนได้ สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และสนใจที่จะศึกษาต่อสายอาชีพมากขึ้นด้วย กระบวนการของรูปแบบการบริหารจัดการด้วยแนวคิดการโค้ชขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ DSLK Model ประกอบด้วย 4 ภารกิจสำคัญคือ D Development เป็นการวางแผนพัฒนาและการออกแบบกิจกรรม S Supporting เป็นการสนับสนุนส่งเสริมที่เหมาะสม L Learning เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการต่างๆ K Knowledge Community เป็นการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รูปแบบการบริหารจัดการด้วยแนวคิดการโค้ชจะทำให้ครูผู้สอนมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถออกแบบหลักสูตรเสริม เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนได้ และจะส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพในที่สุด การศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการบริหารจัดการด้วยแนวคิดการโค้ชพบว่า ผลการประเมินสมรรถนะของครูผู้สอนในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก โดยเรียงลำดับสมรรถนะที่มีจากมากไปน้อยได้แก่ การพัฒนาผู้เรียน และการบริหารจัดการชั้นเรียน ส่งผลให้ครูผู้สอนสามารถพัฒนานวัตกรรมที่เป็นต้นแบบด้านหลักสูตรเสริมทักษะอาชีพ ที่มีชื่อว่า ร้านกาแฟเทพศิรินทร์ ณ บ้านดินลาดหญ้า กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และบรรจุไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี และพบว่าผลการประเมินทักษะอาชีพของผู้เรียนในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก โดยเรียงลำดับทักษะที่มีจากมากไปน้อยได้แก่ ทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ การขยายผลหลังการใช้นวัตกรรมได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกเขตพื้นที่ได้แก่ คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลจังหวัดจันทบุรี คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคจังหวัดสระบุรี คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดากรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังได้นำเสนอผ่านรายการมุมข่าวเยาวชน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 และช่องทาง YouTube อีกด้วย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ